สวัสดีค่ะ ยุ่งจะมาแนะนำวิธีการใช้เหล็กกั้นผ้านะคะ ที่มีมาให้กับจักรโพ้งรุ่น L450 ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเหล็กกั้นผ้าของเรานะคะ มาดูวิธีการใส่เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้เปิดฝาครอบด้านหน้าออกมานะคะ แล้วก็ฝาครอบที่อยู่ด้านข้างด้วยค่ะจับตัวเหล็กกั้นตรงนี้อยู่ด้านขวามือนะคะ ตัวเหล็กกั้นผ้าตัวนี้ค่ะ จะสามารถสไลด์ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้สไลด์ให้เหล็ก2ตัวนี้ค่ะโผล่ออกมาก่อนนะคะ แบบนี้นำตัวเหล็กกั้นค่ะ วางลงไปที่แผ่นเพจตรงนี้นะคะ แล้วก็สไลด์ ตัวนี้กลับไปที่ตำแหน่งเดิมค่ะ จากนั้นให้ปิดฝาครอบด้านข้างก่อนนะคะ และปิดฝาครอบที่อยู่ด้านหน้า เข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวเหล็กกั้นผ้าตัวนี้นะคะ จะมีสเกลค่ะ ที่ใช้ในการส่งผ้าให้เราด้วยนะคะ เวลาใช้งานค่ะ ตัวแผ่นเหล็กตัวนี้นะคะ จะยึดเกาะติดกับแผ่นเพจเลย เวลาใช้งานให้เลื่อนปรับตัวแผ่นเหล็กตรงนี้นะคะ เข้าออกแบบนี้ได้เลย เวลาส่งผ้าค่ะ ตัวแผ่นเหล็กตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกั้นขอบผ้าค่ะ ให้เราส่งผ้าได้ตรงแล้วก็สวยงามขึ้นนะคะ เหล็กกั้นผ้าตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ที่กังวลในการส่งผ้าค่ะ สามารถติดตั้งตัวแผ่นเหล็กกั้นผ้าตัวนี้ไว้กับเครื่องจักรโพ้งไว้ได้ตลอดเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางเพจ Facebook BERNINA Thailand และรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ทางช่องทาง YouTube BERNINA Thailand ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ